สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาไปชมรถออฟโรดพันแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบหก Force Gurkha 5 Door ซึ่งเป็นการต่อยอดจากเวอร์ชันสาม ประตูเดิมที่เคยได้รับความนิยมในสายลุย และคราวนี้ Force Motor จัดเต็มมากยิ่งขึ้นด้วยความอเนกประสงค์ของรุ่น ห้า ประตูที่เหมาะกับครอบครัวนักเดินทางหรือสายลุยตัวจริงเริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ยังคงกลิ่นอายความบึกบึนสไตล์ทหารเช่นเดิม ด้วยตัวถังทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ทรงกลมคู่และไฟ ดี อาร์ แอล ทรงกลมแบบคลาสสิกกันชนเหล็กทรงแข็งแรงยกสูงเพิ่มมุมไต่และติดตั้ง winch พร้อมลุยตลอดจนบันไดข้างและ rack หลังคาขนาดใหญ่ ด้านข้างมีช่องระบายอากาศแบบ snorkel ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรุ่นนี้ และยังมีล้ออัลลอย สิบหก นิ้วพร้อมยางแอดที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่แบบออฟโรดโดยเฉพาะ ส่วนภายในห้องโดยสารของ Force Gurkha 5 Door ใหม่มาพร้อมการจัดวางที่เน้นความกว้างขวาง รองรับได้ถึง เจ็ด ที่นั่งในรูปแบบ สองบวกสองบวกสาม พื้นที่ตอนหลังสามารถพับหรือถอดเบาะได้เพื่อการใช้งานที่หลากหลาย วัสดุตกแต่งเน้นความทนทานต่อการใช้งานหนัก เบาะหุ้มด้วยวัสดุกันน้ำเหมาะสำหรับสายลุย คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบปรับอากาศแบบ manual ที่กระจายได้ดีในทุกแถว รวมถึงช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งเพื่อรองรับผู้โดยสารครบทุกที่นั่ง ด้านขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดหก ลิตร สี่ สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมเกียร์ low และล็อกเฟืองหน้าหลังทำให้ Gurkha สามารถผ่านเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจ และยังสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมอีก เหมาะมากสำหรับเส้นทางภูเขาป่าหรือการผจญภัยในพื้นที่ห่างไกล สำหรับระบบความปลอดภัย Force Gurkha ใหม่นั้นให้ระบบมาตรฐานที่เหมาะสมกับรถสายลุย เช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี โครงสร้างแชสซีแบบ Ladder Frame ที่แข็งแรงและช่วงล่างคอยสปริงสี่ล้อที่เน้นการรองรับแรงกระแทกขณะลุย รวมถึงระบบช่วยปีนเขาและควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับรถออฟโรดระดับนี้ จุดเด่นที่ทำให้ Force Gurkha 5 Door แตกต่างจากคู่แข่งคือรูปลักษณ์สไตล์ทหารแท้ๆที่หาไม่ได้ในตลาดรถทั่วไปการให้ snorkel เป็นอุปกรณ์มาตรฐานความสามารถในการลุยน้ำลึกระบบบล็อกเฟืองหน้าหลังที่มาพร้อมจากโรงงาน และความอึดทนในระดับที่เทียบได้กับรถทหาร ที่สำคัญคือราคาจับต้องได้ไม่ถึงระดับราคาของรถ SUV หรูแต่ให้ความสามารถลุยได้เหนือกว่าในบางจุด และยังมีอุปกรณ์พื้นฐานครบสำหรับผู้ที่ต้องการแต่งเพิ่มในอนาคต โดย Force Gurkha 5 Door รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด แสนบาทหากนำเข้าแบบ ซี บี ยู และหากมีการประกอบในประเทศอินเดียอาจมีราคาถูกลงกว่านี้ในอนาคต สำหรับคนที่มองหารถ SUV Off-road แท้ๆที่ขับได้ทุกวันดูแลรักษาง่ายและพร้อมพาเราไปในที่ที่คนอื่นไปไม่ถึง Force Gurkha คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสรุปแล้ว Force Gurkha 5 Door ปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาอย่างจริงจังของรถสายลุยตัวจริง ที่ให้ทั้งความทนความแรงความสามารถในการลุยและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณกำลังมองหารถลุยที่เป็นมากกว่ารถโชว์ ห้ามพลาดรุ่นนี้เด็ดขาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Channel Name Thailand เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดมันในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ